โอเคมาต่อกัน part ที่2เรื่อง Salah ทิ้งระเบิดการต่อสัญญาเนาะคืออย่างที่ผมพูดคลิป3ตัวล้าน3ตัวล้านทั้ง3 part นะครับคือการที่เรา จะต่อสัญญานะครับมันเป็นการบริหารงบประมาณเนาะนะครับผมตีง่ายๆนะปกติเขาคิดอะเขาก็คิดเป็นเหมือนแบบ มันก็คือเหมือนเป็นการซื้อนักเตะตัวหนึ่งนะครับเช่นสมมุติถ้าเราให้ Salah 350,000นะ 350,000 ปีหนึ่งมี52สัปดาห์ เนาะถ้าคูณสมมติต่อสัญญา3ปีเนี่ยมันเท่ากับ54ล้านนะคือเงินแสดงว่าเงินเนี่ยมันเงินสำหรับการซื้อนักเตะใหม่เนี่ยครับมันก็จะหายไป54ล้านนะครับซึ่ง3ตัวล้านเนี่ยผมคำนวณคร่าวๆนะแค่ค่าเหนื่อยนักเตะนะครับ3ตัวล้านคือปาไปแล้ว156ล้านนะครับ156ล้านปอนด์นะครับซึ่งมันเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆนะครับดังนั้นผมก็เลยคิดว่ายังไงเขาก็ต้องเจรจาให้อยู่ในงบประมาณครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่คุณเจรจาต่อสัญญาใหม่3ตัวที่เสมือนเป็นการซื้อนักเตะนะครับ ทุกคนต้องไปลองอ่านเพจ Scouse Bastard นะครับแกเป็นคนไทยเนาะที่วิเคราะห์เรื่องงบดุลบัญชีได้ดีนะครับเราก็จะเข้าใจ Moneyball ของ FSG ในการบริหารลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดีนะครับเนาะก็คืองบต่อสัญญานักเตะกับงบซื้อเนี่ยมันเอาจริงๆก็คือเสมือนเป็นก้อนเดียวกันนะครับเนาะใช้ต่อสัญญาดังนั้นงบซื้อก็จะน้อยลงคุณ ลองไปดูเล่นเกม FM ก็ได้ครับมันก็จะมีโหมดให้เลือกเนาะว่าสัญญาเราจะจ่ายค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นงบซื้อนักเตะมันก็จะลดลงนะครับมันคือ Moneyball มันพันกันอยู่นะครับซึ่งไอ้3ตัวล้านเนี่ยนี่แค่3ตัวล้านถ้าไม่ให้เกินนะ มันก็เหมือนใช้งบไปประมาณแล้ว156ล้านนะครับซึ่งพวกนี้มันต้องลงบัญชีไว้นะครับถามว่าได้ยังไงต่อแล้วทำไมต้องคุยให้จบมันต้องคุยให้จบไม่ให้เกินนี้ครับให้งบไม่ให้เกินเพดานที่วางไว้นะเพราะว่าตัวไอ้ที่ใกล้หมดสัญญาอีก2ปีมันก็อีกหลายตัวซึ่งมันต้องขยับเพดานขึ้นมาอีกพวกนี้มันต้องไม่ให้เกินครับ และแน่นอนผมคิดว่านะครับถ้าเราใช้งบส่วนนี้ไปกับ3คนนี้เยอะแล้วการต่อสัญญาคนอื่นๆอีกก็เยอะแล้วนะครับแน่นอนว่างบในการซื้อนักเตะของเรามันจะน้อยลงซึ่งเพื่อนๆต้อง คิดว่ามันก็ต้องรับให้ได้นะครับไม่ใช่ว่าบ่นมาบ่นกันอีกว่าทำไมถึงไม่ซื้อนะครับเนาะอย่าลืมแค่3ตัวนั้นก็ปากินงบประมาณไป100กว่าล้านปอนด์นี่ยังไม่รวมค่าเอเจนต์นะครับเนาะ ซึ่งมันก็ถือว่าเยอะมากนะครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่า ในซัมเมอร์นี้มีการปล่อยออกแน่นอนครับเพื่อเอางบไปต่อยอดก็ต้องมาดูอีกทีว่า ชาร์ลอตจะไม่ใช้ใคร แล้วก็คุยกับริชาร์ดฮิลและทีมผู้บริหารว่า อยากปล่อยใครและจะซื้อใครมาแทนหรือใช้ใครแทนผมว่ามีการปล่อยออกนะครับตัวที่ผมคิดว่ามีโอกาสปล่อยออกก็มีอยู่2ตัวคือเดียโก้โจต้าแล้วก็ ตัวลุยดิอาสนะครับซึ่งส่วนกองกลางผมว่าก็ต้องมีเข้ามาใหม่แน่นอนตัวที่อาจจะปล่อยก็คือเอนโดเนาะ เพื่อหาตัวที่เข้ากับสเปคของชาร์ลอตเข้ามาครับมาลุ้นนะครับลุ้นอันดับแรกคือมาลุ้น การต่อสัญญา3ตัวหลักนี้ก่อนว่าจะอยู่ในงบประมาณและเพดานที่กำหนดได้หรือไม่เนาะซึ่งอย่างที่ผมพูดไป part ที่1นะครับ คริสต์มาสครับลุ้นขอโรแมนติกหน่อยเปิดตัว3ตัวครับเนาะอย่างงอแงให้เยอะครับ Salah เนาะ 350,000 2+1 ไปจบนะครับฟันไดก็เหมือนกันครับ 2+1 เนาะประมาณสัก 300,000 แล้วกันผมให้ส่วนเทรนต์ก็ 27 28 ครับแค่นี้พออย่าไปเยอะครับเนาะต่อกันให้ได้นะครับแล้วก็ คงโมเมนตัมไว้ให้ได้ครับโมเมนตัมทีมเนาะทุกอย่างก็จะเรียบง่ายไปหมดมาลุ้นกันครับคริสต์มาสนี้ จบแล้วครับ